อยากไข่มดแดงกี่ว่าสิไปหาเยี่ยมดแดง
สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ
เมื่อย
รอบบ่ายนะคะรอบบ่าย
ไปลบมา
บ่ายสี่โมงแรง ย่าพา
อืม
เก็บผักอีกแล้วนะคะ
เก็บผัก
วันนี้ลูกค้าสั่งเท่าใดมือนี้
ลูกค้าสั่งอันผักนี่บ่
เออ
ได้สิบสี่มัด
สิบสี่มัด อันนี้จะมัดระบแม่เนี่ยนี่ก็
มัดเรียบร้อย
มัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนี่โอ
อืม้
โอ้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยงามหลายคืนใส่
ขายกำละสิบมันก็ได้ร้อยสี่สิบ
เออ อันนี้มะเขือแม่
เขือเขาเก็บกระยานมันเถานี่เก็บไว้
เออเก็บโลดมะเขือ
เขาไปซื้อ
กุนต้นกินเต้นอยู่ อืม
บ่ซื้อเอา ละหนึ่ง ให้ก็มีเนาะมะเขือเพิ่นก็ได้
อืม
มันมันขาย มันขายจะทราบบาท แต่กาเพิ่นบอกว่าไปตลาดนี่ยังบ่เข้ากันบ่
อันใด
มะเขือวะ
มะเขือก็ถือกอยู่บ่
จังหวะ
ไปเจ้าขายเพิ่น มะเขือกับลาบเนื้อมันก็เข้ากันดีได้ล่ะซ่าขอยกินแต่วะ
เอาพริกก็เก็บอีก แต่มันได้จอย
เก็บแล้วบ่
เจ้าของก็บ่ได้กิน
เก็บแล้วบ่
เก็บแล้วแล้วอยู่ใต้นี่
เอ อ
ไปมันยังจอย
อืม
สั่ง ก็คิดว่าสิเอาโต๊ะอันเก็บมาวันนี่พอดี เอาไปวัด
อืม เฮ็ดถุงใส่ถุงไปเลย มะเขือกาว่าได้จักถุงก็เฮ็ดใส่ถุงไปเลย
โอ้ยสองถุงลง
เออ ถุงละสิบบาทก็ได้ละเศร้าบาทละพอได้ค่าหมากค่าผู้ โอ้ย ป้าออนกับปวดปวดแขนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปฉีดวัคซีนมาเมื่อวานนี่ถือคิงไข่เลย อืม ว่าสิลุกบ่ได้ ฮอตแตะลุกได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปวดเนื้อปวดตัว
ผักอันนี้ก็
ปวดไปทั่วร่างกายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แห้งอุ้ยผักหอมแดงอะไรมันสิเบิดล่ะ
เมื่อเช้านี้คานลุกมานึ่งข้าวให้ปู่ผ่องใส่บาตร เหมือนแขนเหมือนแขน เหมือนแขนมีอะไรแบบหนักมากๆเลยแขนที่ข้างที่เราฉีดวัคซีนเนี่ยหนักมากเลย เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นแล้ว เพราะว่ากินน้ำอุ่น แล้วก็เอาน้ำอุ่นนะคะพรม น้ำอุ่นแบบว่าเอาใส่ผ้าแล้วก็มามาหุ้มเนาะมาห่มมาพรมเพิ่นว่าเออ ใครแน่จักหน่อยแล้วโอ้ย เอ้ามักสลีบ่ทันได้เสียบให้เลยบ่แม่
บ่เลี้ยวถ้าสิได้นั่งเนาะสร้างเว้าหลาย มากก็จัดการโหด ใส่ปุ๋ยแล้วแหละ ข้างมาทั่วก็สิหาไปซับอีก ไปขีดทุเรียน
มันยังบ่แน่นบ่ข้ามมักทั่วเจ้า
ได้ ที่จะปลูกปลูกตัว
ยังบ่แน่นบ่ข้ามมักทั่วเจ้า
ว่ามันข้างบ่พอนี่ล่ะ
เจ้าสิเพชรข้างสูงได้มันสิได้จองเก็บอีกแล้วเด้ เพราะว่า สูงโพดเอาต่ำๆให้มัน
ก็หมอแต่อันปลูกก็พอแห้งยังไง จังว่ามัน เป็นข้าวปลูกงามมันจะปลูก อันนี้ก็กำลังสีเพชร หน่อยลงมันเบิดมันมี เราไปซื้อก็ซื้อตัว
อืม เบิดแล้วก็เบิดแล้วปลูกอีกแล้วนี่สิปลูกแล้วนี่
จังว่าหันละ
มีแห้งแล้วก็ปลูกแล้วนี่
หลายบ่สลีบ่เห็นได้ขายตัวบ่ได้
โอ้ยเอาจริงแล้วบัดนี้สิเอาไปหนึ่งขายแล้วบัดนี้สลีก็ได้สี่สิบ
เออ
สี่สิบห้าวันก็ได้แล้วมะขามโพดนะ
อืม
อืม
บ่เอาน้ำดอกไม้ จังว่า
ฟังเด้อพ่อแม่พี่น้องย่าภาว่าบ่เอาน้ำดอกเมยว่าซั่นบานแล้วเป็นหมากพุ่นละ
เมื่อย <laughs> เมื่อยแล้วโอ้
<laughs> เป็นหมากพุ่นละย่าภาก็จะว่าเอ้ยมันเป็นหยังคือบ่เก็บพะว่าแล้วอืม
หมอมาพริกนี่ละ
อืมเป็นจังได๋มักพริกใครแน่อยู่บ่
เดี๋ยวก็จะไข่จังยังแล้วก็เก็บได้
เออ ค่อยหดไปละเมื่อวานเอากาแฟหด
หมดหมดแล้ว
มือโพงเลยเมื่อวานนี่พรวนดินมักพริก
เอาไปซื้อ
แตกเลยพุ่นน่ะ
กัน ไปซื้อผักกะหล่ำมันอยู่มา
ถือขี้งไข่เลยแม่ นิ้วนิ้วมือพองตั้งมาสามสี่หม่อง จับด้ามเสียมพรวน พรวนดินนั่นเอาดินคูนใส่เงาบักพริก เมื่อวานนี่พ่อแม่พี่น้องเลย ไปฉีดยาวัคซีนมามันเนี่ยโอ้ยถือขี้งไข่เลย อืม บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อมื้อนี่แม่เฮาตะลุกมากินกับแกงปลาล่ะอืม
อืม ประตูได้สิ
ประตูก็นอนอยู่เปหั่นแหละ อืม มื้อแลงคันแม่นเฮาบ่กินแกงปลาก็เอาไว้ให้ลูกหมาข้อย
ว้าย
แซ่บอยู่เด้
ที่กินกับหยัง
แซ่บอยู่ว่ะ
กูต้มปลาบูได้ให้มา
บ่ ต้มปลาบูบ่ให้หมอโอ้โห
อืม
ได้กิน
บ่ได้ กินมันซะสินั่นมาก็ได้
ได้กิน ได้กินปลาบูตอนมาก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ต้มบูให้มันโหน้ำ
อืม นอนมอๆแม่ๆเลยล่ะ
มันก็นอนตัวต้มปลาบูให้กินเนาะ
เอออิ่มหลายได้กินนั่น แม่อีเอื้อยแล้วนอน พักกันนอนบ่ติงได้ลูกข่อย
มันบ่กินบ่มีอาหารมันซะสิกิน
อืม
ปลาทูก็บ่ซื้อมาบัดนี้
เมื่อคืนนี่เพิ่นให้เด้ตัวตัวตัว ตัวขาอันตัวดำหั่นเออ ให้ อยู่อยู่หน้าประตูหั่นข่อยละลูกไปเปิดประตู ให้เฮ็ดหยังข่อยว่าบ่ได้แท้มันบ่ได้เข้าไปนอนนำกันนะข่อยละไปคุ้มเพิ่นเข้าไปนอนนำกันมานี่มิดบัดนี้ เพิ่นบ่ได้เข้ากรงนำกันหั่นนะ
เอาผักอันนั้นน้ำอีนาง
อืม
ผักหอม
กงกับกงน้อยๆเนาะ
เอามาใส่ มันเปิดก็ได้ไปขายเลาะขายอะดอก เห็ด คำละห้าบาท
อืม
ผักหอมว่ามันเบิด มันเบิด
กำเท่าใดนั่น
กำละสิ
เออ มันเบิดแล้วเบิดเบิดชุดมันแล้วก็บอกไปว่าเบิดชุดแล้ว
โอ้ย ถือตลาดยังหน่อยนึง
อืม
ตะกี้ยังว่ามันขายบ่ได้นมขายบ่
ไปทางใดเลยเล็กน้อยสองคนนั่น
เขาก็เมื่อย
ออมอิงอ่ะ เขามาน้ำเจ้าบ่หรือว่าใด
โอ้ยเขาก็มาเล่นซื้อนี่แหละเขามาเห็นของงัวแล้วซื้องัวตัวของเรา
บ่
ตรงคำแล้วเห็นของงัวนี่
โอ้
ไปซื้องัว อีออมมา
อืม
สองพันมันละ
ฮะ
อีออมสองพันเลยสัน
งัวนั่น
เออว่าจีได้ฮัดสักตานี่
ว่าคือถือแข่งงัวยังคือโตละสองพันนั่น
โอ้ย สองหมื่นกว่าพอเนี่ยไม่เท่าไรแหละ มาแม่กับลูกว่ะ
อ่า
เป็นงัวผู้ใดแหละ
อ่า
ขายแหละ
อ่า
แต่ว่าเราเห็นขอโคกๆอย่างไร
เออ
อ๋อ บ่ซื้อก็สิไป ขันสูบจากสมพัก เราสิตัดทอกแป้นนั่นแหละ หลายอันหลายแนว
โอ้
แป้นก็บอกจ้าเสือจะตัดเอาบ่มือขัด
มือไม่ยังตัดแม่มือนี่เมื่อยแล้วค่ำแล้ว สี่โมงกว่าละสิห้าโมงแล้วนี่ เมื่อสะก่อนมือนี่มือมือหน้าก็ยังมีอยู่
กินแกงปลาตัวคนแรงบดอาหารได้บัดนี้สิเป็นโลกล่างตู้ล่าง
เออ
ยังนกกันเลย
นกก็แมงแข้งเลยแม่
เออน้องนกเป็ด
เออ
ปน ลาบ
ลาบเลย ลาบนกเป็ดนั่นแหละ
ไป
อืม
ใบมันทั้งหมดเจียว
อืม คอยสิเป็น พิษ
เอามัดเอาอันนั้นมามัดให้ก่อน
เอาหยัง
มัด อันนี้แหละคือมึงเสียเมื่อ เมื่อคามกูเสียผากันเมื่อก่อนมึงเอาโอ้ยผิดเสียเมื่อให้เขา
เออ
นี่มัดอันนี้ใส่ค่ะ
อันนี้จะเสียวลงไปเพิ่นมือนี่บ่นั่นพัก
หาก็ลงไปมาแรงเลยเนาะ
บ่พักนี่ไหม
ไปขายตลาด
ขึ้นซ้ายนี่ไหม
หาละ
อ๋อ
มันขายเบิดมันละว่าเก็บมาอีกไม่ตู้เถอะ
เออ ได้ละบ่เงินนั่นอ่ะเออได้จักบาท
ได้แล้ว มันเบิดฐานะจะว่ามันว่าเขาไปอีก
เพิ่นเพิ่นให้จักบาทล่ะ
มันจักบาทเนาะ
ได้ฮอดร้อยอยู่บ่
บ่ มันลอย แปดสิบ เท่าไหร่ ลืม
ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แต่ได้แต่เอาตัว